สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copper Chinese Holo สมพงษ์ชงฮะนะคะ หรือสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกับช่องนะคะ ในส่วนเรื่องของ โหราศาสตร์จีนนะคะ สมพงษ์ชงฮะ Copper Chinese นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงของ การประกวดนางงามที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ วันนี้ในขณะที่อาจารย์ทำคลิปเนี่ยอยู่ที่วันที่ สิบหก นะคะ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะสำหรับณขณะนี้เวลาประเทศไทยก็ ในขณะที่ทำคลิปนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง สี่โมงเย็นนะคะ ก็จะมีการประกวดนะคะที่อเมริกาในปีนี้ก็จะเริ่มประกวด ถ้าดูสัญญาณในประเทศไทยก็จะอยู่ ในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าของเมืองไทยนะคะ แต่ที่อเมริกาซึ่งจะค่อนข้างที่จะช้ากว่าประเทศเราก็จะห่างไปอีก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ ทุ่มนะคะ หรือประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ สำหรับอเมริกาก็ประมาณ หนึ่ง วันนะคะ ซึ่งจะห่างกับประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์อาจารย์จะอิงเวลาหรือต่างๆเนี่ยที่ในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะดูดวงของการประกวด นางงามนะคะ ก็จะเป็น ดวงชะตาของคุณอแมนด้านะคะ ชาลี ฮอปดัมนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้ทางช่องนำเสนอดวงของนางงาม คนอาจจะคิดว่าทางช่องเกาะกระแสของนางงามนะคะ วันนี้คือตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะ ได้ดู ในช่วงของ การประกวดมานะคะ ในช่วงที่หลังจากที่คุณอแมนด้าเนี่ยได้รับตำแหน่งแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ดูใบหน้าแล้วก็รูปร่างเนี่ยมีความรู้สึกถูกใจในใน ในในนางงามคนนี้นะคะ หรือเรียกง่ายว่าน้องก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองสูงนะคะ อาจารย์ก็เลยนำดวงของเธอมาดูนะคะ ช่วงก่อนก็อาจจะติดเรื่องอื่น ก็เลยไม่มีเวลาที่จะโฟกัส มาดูดวงของน้องอแมนด้านะคะ คราวนี้ก็เลยตั้งใจที่จะดูเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประกวดแล้วนะคะ ยิ่งเห็นเธอใส่ชุดประจำชาติเอ่ยก็ ในส่วนเรื่องของการประกวด ไม่ว่าในเรื่องของการเดินบนเวทีเนี่ยนะคะ ถือว่าเธอมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองสูงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของเธอกันเลยดีกว่า ถึงจะกลายเป็นอารัมความ สาธยายอะไรมากเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา ดูดวงของน้องอแมนด้าแล้วกันนะคะ ชาลีออบดัมนะคะ เธอเกิดนะคะ ที่ประเทศไทยก็จะไม่ได้มีการหักเวลาเกิด ก็จะ อิงในลักษณะของวันเกิดในประเทศไทยเลยนะคะ เธอเกิดมาในปีละกานะคะ ราศีบนเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยเน้นดูในเรื่องของโหราศาสตร์จีน เพราะเนื่องจากเราไม่ทางช่องไม่ได้มีเวลาเกิดของตัวคนที่ อาจารย์นำมา present นะคะ ถามว่าทำไมถึงเอาดวงคนดังมาดูนะคะ เพราะดวงคนดังเนี่ยคือบุคคลที่ประสบความสำเร็จเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ ถ้าเราพยากรณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น ก็ย่อมหมายถึงการที่ เราสามารถดูดวงของเขาในอนาคตนะคะ ใน ส่วนของการที่นำมาประวัติมาวิเคราะห์ การนำดูประวัติของคนต่างๆ มาวิเคราะห์เพื่อจะให้เกิดเห็นภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ไม่ใช่เป็นการที่นำเรื่องต่างๆของเธอมาดูทั้งหมด เพราะส่วนใหญ่การนำมาดูจะดูวันที่จะได้รับตำแหน่งนะคะ ในช่วงปีที่ได้รับตำแหน่ง แล้วก็วันที่ประกวดนะคะ ก็เป็นลักษณะของการดูอนาคตภายภาคหน้านะคะ แล้วก็เกณฑ์ดูชะตานะคะ ในส่วนเรื่องในภาวะครอบครัวอะไรเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ในเรื่องของ การนำมาวิเคราะห์ก็จะไม่พูดถึงนะคะ เพราะถือว่าเราให้เกียรติกับคนที่เรานำชะตาเขามาดูนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องกันเลยนะคะ เราจะโฟกัสเต็มๆนะคะ ดวงชะตาของน้องนะคะ ของน้องอแมนด้าเนี่ย ปีเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยฮะกันนะคะ เป็นลักษณะของชีวิตเนี่ยมักจะได้รับโอกาสที่ดี มีคน ให้การอุปถัมภ์เป็นที่รักนะคะ แล้วก็ใครเห็นใครรักใครชอบ ดวงชะตาเป็นพื้นที่ที่แข็งแรงมีความโดดเด่นในตัวของตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก มีพื้นฐานความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีพื้นฐาน หลักในเรื่องของการทำงานที่สร้างความสำเร็จและความสำเร็จนี้เกิดขึ้นมาจากการพัฒนาแล้วก็ การที่ จะทำอะไรเนี่ย เธอจะเป็นคนที่วางระบบในชีวิต มีความคิดก่อนที่จะลงตัวทำ ก็หมายถึงการที่จะทำอะไร เธอจะมีการวางแผน วางระบบ มีแม่แบบในการพัฒนาตัวเองเสมอนะคะ ลักษณะรูปดวงแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาดูพื้นดวงชะตา จากเกณฑ์ในดวงชะตาเท่าที่ผ่านมานะคะ ที่เราอาจจะเคยหาประวัติในลักษณะของวิกิพีเดีย เธอถือว่าเป็น ผู้หญิงสายการประกวดโดยตรงนะคะ แล้วก็มักจะได้ตำแหน่งจากสายประกวดนะคะ จึงมีความมั่นใจ คือเหมือนกับคนที่ทำอะไรใน อาชีพการงานแบบนี้ก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวในการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกับงานที่ตนเองได้ทำนะคะ ลักษณะดวงแบบนี้นะคะ ในช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นลักษณะของพื้นที่ธาตุทองนะคะ ในช่วงชีวิตที่เดินสายประกวดเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสและความสำเร็จนะคะ ชีวิตในช่วงต้นจะมีคนคอยผลักดันสร้างความสำเร็จนะคะที่ดีนะคะ ลักษณะพื้นดวงเนี่ย เพราะเนื่องจากเป็นคนลักษณะของธาตุดินเล็ก คนธาตุดินเล็กมักจะชอบพื้นที่ธาตุทอง มักจะชอบพื้นที่ธาตุไฟนะคะ แต่จะไม่ชอบพื้นที่ธาตุน้ำ ไอ้ธาตุไม้ แต่จะชอบและชอบพื้นที่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นลักษณะของดวงจีนมีห้าธาตุนะคะ ห้าธาตุเนี่ยพื้นที่ธาตุดินตัวเองคนธาตุดินย่อมแข็งแกร่งในพื้นที่ของตัวเองเป็นลักษณะของธาตุดิน ถ้าเป็นธาตุธาตุอิ่งก็คือจะได้รับการช่วยเหลือก็คือธาตุไฟนะคะ เพราะเธอเป็นคนธาตุดิน มาในส่วนของธาตุน้ำเป็นลักษณะของการเงินการทองความสำเร็จการฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แล้วก็มักจะได้รับผลประโยชน์นะคะ จากการฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ คือธาตุน้ำ และส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นลักษณะของ ธาตุทอง ธาตุทองเนี่ยเป็นธาตุที่เมื่อลงตัวแรงๆทำไปคนธาตุดินก็จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะดินเล็กก็คือดินในกลุ่มธาตุอินนะคะ ผู้หญิงนะคะถ้าเกิดมาเป็นบุคคลธาตุอินถ้าผู้ชายเกิดมาเป็นบุคคลธาตุเอียงตามลักษณะปกติแล้ว บุคคลที่เป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นธาตุอินเนี่ยจะมีความเป็นเอกเทศมีความเป็นสตรีนะคะ ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยจะมีความอ่อนหวาน แต่ถ้าเป็นเพศหญิงที่เป็นบุคคลลักษณะธาตุเอียง บุคคลนี้มักจะเป็นคนที่รับภาระหนักๆ การบริหารและการจัดการทุกอย่างจะเป็นคนที่โดดเด่นในครอบครัวนะคะ ลักษณะของคนธาตุ เอียงนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิง ในส่วนเพศชายก็เช่นกัน เมื่อถ้าเป็นเพศชายและเป็นลักษณะของเพศหญิงเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าจะเป็นคนที่สามารถทำงานพวกงานทางด้านศิลปะ งานหนักๆ งานรับผิดชอบสูง งานที่จะต้องรับภาระหนักจะไม่เหมาะ จะเหมาะกับงานทางด้านศิลปะ แล้วก็หัตถกรรม การ present การจินตนาการ แรงกลุ่มนี้จะมีผลสำหรับคนดวงชะตาที่เป็นกลุ่มธาตุอินนะคะสำหรับเพศชาย แต่ถ้าเพศชายเป็นลักษณะเพศเอียงย่อมหมายถึงความแข็งแกร่งด้วยตัวเอง มักจะต้องเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเนื่องจากความเป็นธาตุของตัวเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสดวงของน้องอแมนด้ากัน ที่วันนี้เราพูดดวงของน้องอแมนด้าแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ลักษณะของธาตุต่างๆ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์จีน แต่ถ้าบุคคลท่านใดที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์จีนก็อาจจะต้องเลื่อนตรงจุดนี้ไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของหลักของการพยากรณ์กันนะคะ แล้วก็ดูเกณฑ์ดวงชะตาบทสรุปเนี่ยจะใกล้ๆตอนช่วงใกล้จบนะคะ ลักษณะของการวิเคราะห์ดวงของทางช่องจะเป็นแบบนี้ คราวนี้ เรามาดูลักษณะของดวงน้องอแมนด้านะคะ ถ้าเราตามนะคะเรทของการประกวดและเธอประสบความสำเร็จตั้งแต่ หกสิบ นะคะ หกสิบ นะคะทำประวัติ แล้วก็มา หกสิบสาม ก็คือปีที่แล้ว สองพัน ยี่สิบ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เป็นการประกวด Miss Universe เนี่ยใน ส่วนของปี สองพันยี่สิบ แต่ในการในวันที่ประกวดจะอยู่ในปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นดวงน้องอแมนด้าถ้าเรามองเนี่ยปี หกสิบ เนี่ยนะคะ ปีไก่นะคะ เป็นปีที่ดี เป็นปีจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ หลังจากที่เธอได้การประกวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเนี่ย เธอจะ ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ เพราะเป็นพื้นที่แข็งแรง เป็นพื้นที่ของจุดเริ่มต้น มาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบ ก็ปีที่แล้วที่มีการประกวด Miss Universe นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วันที่เธอประกวดกัน อันนี้เราพูดในเรื่องของปีก่อน ในตำแหน่งเรื่องของปี จะบ่งบอกว่าปีนี้นะคะ จะเป็นจุดปีเริ่มต้นนะคะ ของการที่แสดงความคิดเห็น ความคิดความเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เธอเข้าประกวดในลักษณะของการแสดงความเป็นตัวตนนะคะ ความ กล้าคิดกล้าเป็นตัวของตัวเองมากนะคะในการประกวดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เกิดขึ้น และในปีนี้นะคะ เข้าหลักฮักกับวันชะตาเกิด ถามว่าส่งผลดวงชะตาดีไหม ถือว่าเป็นการส่งผลดวงชะตาและได้รับการเริ่มต้น เป็นจุดที่ดีมากเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ ในการประกวดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปโฟกัสวันที่ประกวดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวันที่เธอประกวด Miss Universe Thailand ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่การประกวด Miss Universe นะคะ ในปี สองพัน Miss Universe โดยตรงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่จะถึงนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่เข้าวันประกวดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวจะงง วันนี้เรามาดู ดวงของเธอวันที่เธอได้รับตำแหน่งนะคะ Miss Universe Thailand ก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยสิบสาม คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยนะคะ ตำแหน่งเดือนเนี่ยนะคะ ส่งผลให้กับดวงชะตาให้กับตัวเธอมากนะคะ ถือว่าเดือนตุลาที่ประกวดเนี่ยนะคะ กับวันที่ประกวดนะมันเป็นลักษณะพื้นที่ที่เธอนั่งในพื้นดวงชะตาที่แข็งแรงนะคะ ซึ่ง ถือว่าตำแหน่งนี้เป็นเจ้าก็คือได้รับชัยชนะ ถ้าเป็นการประกวดก็ถือว่าได้คิงหรือได้ควีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันประกวดถามว่า เป็นยังไงในวันประกวดเนี่ยเธอตอบคำถามที่ถูกใจคณะกรรมการนะคะสำหรับวันที่ประกวดนะคะ แล้วคณะกรรมการมีความรู้สึกเอ็นดูเธอนะคะสำหรับวันที่ประกวด และเวลาก็ส่งผลให้กับตัวเธอด้วยนะคะ ในวันที่ประกวดเนี่ยวันที่สิบตุลาคมนะคะ ลองไปเช็คดูอาจารย์ไปดูตามประวัติมานะคะ ซึ่งส่งผลให้กับประสบให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะสำหรับในพื้นดวง ส่วนในเรื่องของจังหวะในชีวิตเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่เข้าหลักสัมพันธ์นะคะ คำว่าเข้าหลักสัมพันธ์คืออะไร การเข้าหลักสัมพันธ์เนี่ย ย่อมบ่งบอกว่า วันที่ประกวดเนี่ยเข้าหลักฮักกับ ช่วงอายุของเธอนะคะ ซึ่งส่งผลให้กับดวงชะตา และความสำเร็จเนี้ย เกิดขึ้น เพราะความสัมพันธ์ ตรงจุด ของ วัน กับ ช่วงอายุที่ส่งเสริมกันทำให้ตัวเธอได้รับความสำเร็จและพื้นที่ในช่วงของเดือนและวันของการเข้าประกวดในวันแข่งขันที่วันแบบตัดสินส่งผลให้กับดวงชะตาก็จะทำให้เราได้รับผล ผลผลประโยชน์ในด้านของความสำเร็จเป้าหมายที่กำหนด เคยดูดวงของคุณปุ๋ยนะคะพรทิพย์นาคหิรัญกนกวันที่เธอได้การประกวดนางสาวไทยในปีนั้นในตอนนั้นจะถือว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะสำหรับดวงของคุณปุ๋ยเนี่ย จะเป็นลักษณะ ของ จังหวะที่ส่งให้เธอได้ รางวัลตำแหน่งจริงๆนะคะซึ่งเหมือนกับปีนั้นดวงชะตาของคุณปุ๋ยกับ ที่หนึ่งกับคุณปรียนุชเนี่ยนะคะดวงใกล้เคียงสูสีกันมากนะคะลักษณะดวงแบบนี้นะคะ ถือว่า คู่แข่งขันเนี่ยนะคะดวงเด่นทั้งสองคนแต่บุคคลสองคนเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเดือนไหนจะเป็นเดือนที่แจ็คพอตที่ส่ง ความสำเร็จให้กับตัวของ คนที่เข้าแข่งขันเหมือนเหมือนเช่นกัน การไปสอบแข่งขันก็เช่นกันมันเป็นลักษณะแนวทางเดียวกันหมดนะคะตอนนี้เรามา ดูวันที่จะ ประกวดนะคะ ล่าสุดนี้เลยนะคะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ในส่วนของการประกวด Miss Universe นะคะ เรามาดูกัน อาจารย์จะดูใน เวลาในประเทศไทยนะคะก็จะตกอยู่วันที่สิบเจ็ดเช้าวันที่สิบเจ็ดช่วงเจ็ดโมงเช้าแต่ในช่วงที่จะประกวดเนี่ยเวลาสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง นะคะ เก้าโมงถึงสิบโมงถึงจะจบการประกวดโดยส่วนใหญ่จะเป็นเวลาประมาณนั้นนะคะ เราก็จะมองว่านะคะพื้นดวงเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีก่อนนะคะเดือนนี้เดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ส่งเสริมกับวันชะตาเกิดของเธอ เข้าหลักสัมพันธ์กับช่วงอายุด้วยนะคะเป็นการ ผนวกคู่กันแต่เป็นลักษณะของ การกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ที่ วันนี้เธอจะชนะไม่ชนะอยู่ที่คำพูดแล้วก็การตอบคำถามโดยตรงเลยนะคะสำหรับดวงของ น้องอแมนด้านะคะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะถามว่า ดวงเกณฑ์เนี่ยจะได้ นะคะ Miss Universe ไหมในปี สองพัน ยี่สิบ เป็นปีของ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของน้องอแมนด้าไหมนะคะถ้าหลายคนจะต้องโฟกัสคำถามคำนี้ถ้าตัวอาจารย์ตอบนะคะอาจารย์ตอบว่า มันเป็นลักษณะ ของคำว่า ติดหนึ่งในห้านะคะ ถามแนวโน้มจริงๆถ้ามองที่แนวโน้มเนี่ยอาจารย์ว่าเธอได้นะคะแต่ว่า เราไม่ได้รู้คนที่ห้าคนสุดท้ายของการแข่งขันนะคะว่าดวงใครจะเด่นที่สุดเพราะฉะนั้นอาจารย์คอมเมนต์ในส่วนของ เป็นวันที่ดีส่งเสริมให้กับดวงของเธอโดยตรงถ้าถามว่าเธอได้ไหมโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ ได้ที่หนึ่งนะคะ ถ้าจะมีบิดพลิ้วก็คือ กรณีที่คู่แข่งขันของเธอมีดวงชะตาที่สูสีกับเธอ แต่ติดหนึ่งในห้าแน่นอนนะคะสำหรับดวงเกณฑ์แบบนี้ เกณฑ์นำพานะคะสร้างโอกาสให้กับ ตัวเธอนะคะและพื้นที่กลุ่มนี้เป็นพื้นที่ประสบความสำเร็จให้กับดวงชะตาโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าในวันที่ประกวดนะคะ คุณอแมนด้าจะได้คะแนนที่ค่อนข้างดีแต่อยู่ที่คำตอบและก็การ มั่นใจในคำตอบเพราะเป็นลักษณะของการถูกบีบคั้นในเรื่องของเวลาในการตอบเพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจน้องอแมนด้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ขอให้กำลังใจน้องอแมนด้าว่าเธอมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งนะคะน้อยที่สุดคือติดหนึ่งในห้านะคะลักษณะดวงแบบนี้นะ กรณีที่จะ ได้ที่หนึ่งไหมมีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องประกอบว่า Miss Universe ทุกประเทศที่เข้าประกวดในวันนั้นนะคะจะมีบุคคลท่านใดบ้างที่ดวงโดดเด่นซึ่งตัวอาจารย์เนี่ยไม่ได้ดูดวงบุคคลอื่นเน้นไปดูดวงของน้องอแมนด้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกณฑ์ดวงชะตาของน้องอแมนด้าในวันพรุ่งนี้ในช่วง เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้าที่จะมีการประกวดนะคะที่อเมริกาที่จะส่งสัญญาณมาในประเทศไทยในช่วง เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะคะถือว่าสร้างความโดดเด่นให้กับดวงของน้องอแมนด้าที่สุดนะคะหรือถึงแม้จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ หากว่าจะเป็นคืนนี้สำหรับตัวของประเทศอเมริกาคือวันที่สิบหกแต่ถ้าเป็นเมืองไทยวันที่สิบเจ็ดเราก็จะถือได้ว่า ก็เข้าหลักสำคัญอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ดวงชะตานะคะของวันพรุ่งนี้เนี่ยส่งผลให้กับดวงน้องอแมนด้าค่อนข้างสูงนะคะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรว่า ขอให้เธอได้นะคะจะได้มีนางงามนะคะ จักรวาล อีกคนหนึ่งนะคะหรือ Miss Universe เนี่ยในประเทศไทยเป็นบุคคลที่สามสักทีนะคะหลังจากประเทศไทยรอคอยมานานแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดฟ้าใหม่ให้กับวงการนางงามไทยอย่างเต็มที่สักทีหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีม ทุกคนนะคะที่ ช่วย ส่งเสริมและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะเอาเป็นว่าก็ขออวยพรแล้วก็ขอให้น้องอแมนด้า ได้รับตำแหน่งนะคะตามที่ใจคาดหวังไว้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ดีเพราะว่าน้องอแมนด้าจะมีความ มีเสน่ห์ในตัวของเธอเองนะคะเพียงแต่ ความ ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากสถานการณ์กับคำถามแล้วก็ตัวคณะกรรมการรวมจนถึงคนที่เข้าแข่งขันกับเราไม่ว่าจะทำงานทางด้านไหนนะคะถ้าเรามีลักษณะของการแข่งขันแนวโน้มแนวโน้มคือดวงได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องประกอบไปอีกประเด็นหนึ่งและประเด็นนี้สำคัญที่สุดก็คือคู่แข่งขันของเรา ถ้าเรารู้เราก็จะสามารถคำนวณได้นะว่าบุคคลท่านไหนที่จะชนะนะคะ หรือจะได้รับโอกาสตรงนี้ แต่ถ้าเราคำนวณไม่ได้นะคะ เราก็สามารถดูได้ที่ดวงของเรานะคะ อย่างน้อยต้องได้หิ้วตำแหน่งอะไรบางอย่างกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สามารถติดตามนะคะในส่วนของข้อมูลนะคะโหราศาสตร์จีนนะคะ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮาได้ที่เพจนะคะ แล้วก็ Unlock Zodiac ไขความลับ สิบสอง ราศีก็เพจโหราศาสตร์ไทย ส่วนโหราศาสตร์จีนก็ไปที่ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮะนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเว่นเวอร์สักนิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะยาวก็ต้องขออภัย แต่ถ้าเป็นคนที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ ก็จะมีมุมมองในการมองว่าศาสตร์ทางด้านของโหราศาสตร์สามารถดูเป็นรายวัน รายชั่วโมง และก็รายนาที เพื่อมาวิเคราะห์จังหวะชีวิตที่เหมาะสม เปรียบเสมือนการสร้างฤกษ์ยามในโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่โหราศาสตร์จีนก็จะใช้ในช่วงเวลา แต่เราไม่ได้เป็นการลักษณะหาค้นหาลักษณะ แต่ค้นหาเวลาที่ดีที่สุดให้กับดวงชะตา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Unlock Zodiac ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ